ฮัลโหล สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะ หรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง สำหรับในตอนนี้พัดก็กำลังอยู่ที่อุโมงค์เชื่อมต่อรถไฟสายสีน้ำเงินเนาะ รถไฟ เอ็ม อาร์ ที ไปที่สถานีรถไฟสายสีแดงเนาะ ซึ่งในมื้อนี้ก็วันที่ สิบ สิงหาเนาะพี่น้อง พัดก็สิพาทุกท่านมานั่งรถไฟสายสีแดงตามคำแนะนำแล้วก็ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะว่าอยากให้พัดมารีวิวรถไฟสายสีแดงจังซี่นะ ซึ่งพัดก็สิมารีวิวให้ทุกท่านได้เบิ่งได้เห็นนำกันในมื้อนี้เนาะ ถึงแม้ว่าสิมีหลายๆท่านมารีวิวก่อนแล้วเนาะ เพราะว่ารถไฟสายสีแดงนี้เปิดตั้งแต่วันที่สองสิงหาพุ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าพัดมาวันที่สิบเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องมาช้าก็ดีกว่าบ่มาหั้นนะ เฮาก็สิไปเบิ่งนำกันเนาะว่ารถไฟสายสีแดงนี่สิสวยงามส่ำใดเนาะ แล้วก็สีแบบคือสีน้ำเงินบ่จังซี่นะ เดี๋ยวพัดสิไปรีวิวให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะ เฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยมาเลย
ในส่วนของการเดินทางของมื้อนี้พัดก็ได้มานั่งรถไฟ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินอยู่ที่สถานีท่าพระเนาะพี่น้อง เพื่อไปนั่งรถไฟสายสีแดงอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ๆสิฮอดที่สถานีบางซื่อแล้วเนาะ เมื่อมาฮอดนี่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนี่เพิ่นสิมุดลงใต้ดินเนาะพี่น้อง และแล้วเราก็มาฮอดที่สถานีบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในมื้อนี้พัดสิพาทุกท่านไปย่างอุโมงค์ทางเชื่อมใต้ดินที่เพิ่นสร้างขึ้นใหม่เนาะ ก็คือเชื่อมต่อระหว่าง เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินสีน้ำเงินเนาะพี่น้องกับรถไฟสายสีแดง ในตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากบันไดเลื่อนชั้นใต้ดินเราก็สิออกจากสถานีเนาะ ซึ่งเพิ่นก็สิมีป้ายบอกทางอยู่เป็นระยะระยะเนาะให้เราเบิ่งเพื่อเดินเชื่อมไปยังอุโมงค์เนาะพี่น้อง สำหรับโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเชื่อมสถานีกลางบางซื่อกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนี่กะเกิดขึ้นมาจากการร่วมมือระหว่างรฟทกับรฟมนั่นเองเนาะพี่น้อง ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ผู้รับเหมาก่อสร้างก็คือบริษัทยูนิคเนาะ ซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างชั้นใต้ดินของสถานีกลางบางซื่ออยู่แล้วหั่นล่ะเนาะ เพิ่นจึงได้เล็งเห็นว่าสะดวกสบายหลายก็เลยจ้างให้มาเฮ็ดอุโมงค์นี้ต่อเนาะพี่น้อง ซึ่งมีงบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ยี่สิบล้านบาทนั่นเองเนาะ ความยาวของอุโมงค์ก็มีอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อย เมตรเนาะ ส่วนความกว้างก็คือ เจ็ด เมตร และเพิ่นก็ได้เปิดให้ใช้บริการในวันที่ สอง สิงหาที่ผ่านมาพร้อมกับรถไฟสายสีแดงเลยเนาะ ตอนนี้เรื่องอุโมงค์ก็สิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม เฮาไปเบิ่งกันต่อเลยว่ามันเชื่อมต่อกับรถไฟสายสีแดงจังใดเนาะ ก็คือเมื่อเฮาย่างมาฮอดกลางอุโมงค์นี่เพิ่นก็สิมีป้ายบอกว่าทางเข้าตัวอาคารเนาะ เฮาก็จะย่างเข้ามาตามนี่เลยพี่น้องจะมีทางบันไดธรรมดาและกับบันไดเลื่อนเนาะ จังใดก็อย่าฟ้าวจมได้เนาะเบิ่งมาฮอดกลางคลิปแล้วก็ยังบ่ทันได้ฮอดรถไฟสีแดงจักเทื่อท่านผู้ชม อย่าสุฟ้าวปิดโทรศัพท์หนีป้าเดียวได้เนาะใกล้สิฮอดละรถไฟสายสีแดงก็ได้ เมื่อขึ้นมาฮอดสุดบันไดนี่เฮาก็สิแนมเห็นป้ายสีน้ำเงินหั้นเนาะเพิ่นสิมีบอกทางซ้ายอ่าไปบางซื่อรังสิตเนาะทางขวาไปบางซื่อตลิ่งชัน ซึ่งในมื้อนี้พัดก็เลือกมาทางซ้ายเนาะพี่น้อง
เตรียมสแกน คิว อาร์ code เนาะพี่น้อง เปิดแอปไทยชนะออกมา โอเค เดี๋ยวเป็นเช็คเอค่ะเช็คอินเนาะ โอ้โหแล้วก็บริการดีคักเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิเข้าไปนั่งรถไฟสีแดง ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้วเราก็จะย่างขึ้นไปที่ชานชาลาที่สามสี่เนาะพี่น้องเพื่อขึ้นไปนั่งรถไฟสายสีแดง ขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเมื่อกี้นี้เพิ่นบอกว่าเป็น เอฟ ซี เนาะในตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอดทางด้านเทิงกันแล้วพี่น้องไปเบิ่งรถไฟสายสีแดงนำกันเลย โอ้โห ในที่สุดก่อนกลับลาวน้องพัดก็ได้นั่งรถไฟสายสีแดงนำเพิ่นแล้วเนาะเย่ดีใจหลายท่านผู้ชม และได้นั่งฟรีอีกเนาะที่สำคัญในมื้อนี้สำหรับรถไฟชานเมืองสายสีแดงนี่ก็เพิ่นให้นั่งฟรี สาม เดือนเนาะพี่น้องเริ่มเปิดบริการตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะนั่งไปเลยท่านผู้ชม สาม เดือนบ่เสียเงินจักบาทประทับใจแฮงพี่น้องขอบมกขอบใจหลายๆเนาะซึ่งในตอนนี้รถไฟก็มาแล้วท่านผู้ชม ซึ่ง สามสิบ นาทีนั้นเพิ่นออกขบวนหนึ่งเนาะในเวลาธรรมดาเนาะถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนก็คือ สิบห้า นาทีออกหนึ่งขบวน ในตอนนี้เราก็สิได้ขึ้นสักทีท่านผู้ชมหลังจากรถไฟจอดแล้วเราก็ท่าเจ้าหน้าที่เพิ่นกวดกาเบิ่งภายในรถก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นจังให้เราขึ้นไปเนาะมากันเลยท่านผู้ชมขึ้นรถไฟไปพร้อมๆกันกับน้องพัดเลยเนาะก้าวแรกที่เราก้าวเข้ามาที่รถไฟสายสีแดงนี่ก็รู้สึกเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องคือรถไฟฟ้าทั่วไปนั่นแหละเนาะส่วนอยู่ทางด้านในของตัวรถก็สิประกอบมีราวจับห่วงเนาะพี่น้องแล้วก็มีป้ายบอกสถานีแล้วก็มีจออันนี้ที่บอกว่าเราเดินทางไปฮอดสถานีใดแล้วเนาะก็คือจอบอกข้อมูลนั่นเอง และนี่ก็คือสิเป็น อ่า การเปิดปิดประตูเนาะที่เพิ่นติดไว้และก็สิมีสัญญาณแจ้งเตือนอยู่ภายในตัวรถข้างๆประตูเนาะ นอกจากนี้แล้วก็สิมีระบบปรับอากาศ ระบบกล้องวงจรปิดเนาะพี่น้องครบถ้วน และที่สำคัญที่เป็นสีสันของรถไฟสายสีแดงก็คือเบาะนั่งนี่แหละท่านผู้ชม นอกจากนี้ก็สิมีป้ายเตือนเนาะ แล้วก็สิมีเบาะนั่งสำหรับผู้พิการเนาะพี่น้อง โอ้โห ครบถ้วนสมบูรณ์แบบหลายเนาะ ในตอนนี้เราก็กำลังสิเริ่มออกจากสถานีบางซื่อแล้วพี่น้อง บรรยากาศที่เราเห็นทางด้านนอกนั่นก็คือทางรถไฟทางนั้นพี่น้องเอ๋ย บักหลายเลยเนาะ สำหรับโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการเนาะพี่น้องในระบบขนส่งมวลชนทางรางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือทางรฟทเนาะหรือว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเอง อยู่ภายในโครงการนี้ก็คือสิประกอบมีรถไฟสองสายด้วยกันเนาะก็คือรถไฟชานเมืองสายสีแดงเข้มบางซื่อรังสิตเนาะระยะทางก็คือ ยี่สิบสองจุดหก กิโลเมตรเนาะพี่น้อง และอีกสายหนึ่งก็คือรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อน บางซื่อตลิ่งชันเนาะซึ่งมีระยะทาง สิบสี่จุดหกเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งเมื่อรวมระยะทางทางสองสายนี้เข้าด้วยกันแล้วจะมีระยะทางรวมทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตรเนาะ มีสถานีทั้งหมดอยู่ที่ สิบสาม สถานีเนาะ รวมสถานีหลักก็คือสถานีบางซื่อแล้วพี่น้อง หลังจากที่เราเดินทางออกจากสถานีกลางบางซื่อมา สองสาม นาทีเราก็ผ่านมาแล้วสองสถานีด้วยกันเนาะพี่น้อง ก็คือผ่านสถานีจตุจักร ตอนนี้เราก็มาฮอดที่สถานีที่สองก็คือสถานีวัดเสมียนนารีเนาะ น้องพัดต้องขอบอกเลยเนาะว่ารถไฟสายสีแดงนี่เพิ่นแล่นไวอีหลีพี่น้อง ความเร็วสูงสุดของเพิ่นนั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะตัวรถนี่ก็มีชื่อว่าฮิตาชิซีรีส์สองพันเนาะพี่น้องขบวนรถไฟสายสีแดงนี่นะ ซื้อฮิตาชิไม่ใช่พัดลมนะคะ แต่เป็นรถไฟเจ้าค่ะ ท่านผู้เบิ่ง ซึ่งเราเดินทาง สิบ สถานีนี่ใช้เวลาเพียง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง ประหยัดเวลาในการเดินทางได้เป็นอย่างดีเลยเนาะพี่น้อง ดีใจกับชาวกรุงทุกๆท่านเนาะที่มีรถไฟสายสีแดงหรือว่ารถไฟชานเมืองเอาไว้ใช้งานในการเดินทางไปทำงานเดินทางไปหั่นมานี่อย่างสะดวกสบายเนาะ พัดเองก็รู้สึกประทับใจหลายที่ได้มานั่งในมื้อนี้แล้วก็ได้มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ กลับลาวไปก็สิได้ไปโม้ให้ผู้อื่นฟังอยู่บ้านนำอีกแหละพี่น้องเอ้ยม่วนกุ๊บเลยเนาะ เอาเนาะพี่น้องในตอนนี้เราก็เดินทางผ่านมาเจ็ดสถานีแล้วเนาะสถานีถัดไปนี่ก็คือสถานีดอนเมือง ซึ่งน้องพัดเองก็สิลงที่สถานีนี้เนาะพี่น้องบ่ได้ไปต่อฮอดรังสิตเนาะก็คือพัดสิเข้าไปเบิ่งยนต์ทางด้านในพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เคยเห็นยนต์จักเทื่อเนาะพุ่นแนมเห็นแต่หลังคามันแวบๆพุ่นเนาะเห็นยนต์แล้วบาดนี้น้องพัดเองก็รู้สึกพออกพอใจแล้วพี่น้องเอ้ยได้นั่งรถไฟสายสีแดงนำเพิ่นแล้วเนาะจังใดน้อทุกท่านถึกอกถึกใจแน่บ่สำหรับคลิปนี้ที่พัดนำเสนอไปเนาะความรู้สึกพัดหลังจากที่ได้นั่งรถไฟสายสีแดงแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรถไฟอีกขบวนหนึ่งเนาะพี่น้องที่มีความสวยงามและก็สะดวกสบายหลายเนาะเวลาได้นั่งแล้วก็รู้สึกว่าความเร็วนี่สุดยอดเลยเนาะพี่น้องต้องบอกเลยว่าท่านใดยังบ่ทันได้เคยลองนั่งก็ต้องมานั่งเบิ่งจักเทื่อในชีวิตเนาะคักหลายเยี่ยมบ๊ายบายไปพุ่นแล้วเนาะ
เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปที่น้องพัดพามารีวิวรถไฟฟ้าสายสีแดงในมื้อนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้เนาะพัดเองก็ได้นั่งมาจากสถานีบางซื่อเนาะมาฮอดที่สถานีดอนเมือง พัดสีมาอ่าถ่ายแถวนี้ต่อเนาะพี่น้องก็เลยลงนี่บ่ได้ไปสุดฮอดรังสิตเนาะซึ่งขึ้นเบิ่งแล้วก็ความรู้สึกของพัดก็รู้สึกว่ามันก็ไวๆดีเนาะแล้วก็แบบว่าการทรงตัวหรือว่าเครื่องอีหยังก็คล้ายๆกับรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์เนาะถ้าบรรยากาศอีหยังภายในรถก็โอเคเลยเนาะพี่น้องถือว่าเจ๋งเนาะสำหรับรถไฟสายสีแดงสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะพี่น้องถ้าเกิดว่าข้อมูลหรือว่าเนื้อหาใดผิดพลาดไปพัดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำเนาะอย่างใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเนาะสำหรับในมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย